สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ มาเลาะมาเลาะมาเก็บเห็ด
มาเลาะเบิ่ง
หาซอยกันเด้อ
นี่มีบัว
อืม ผู้ใดตาดีๆสันคัดตาดีๆมาซอยกัน เอ้าค่ะกัน
อืมครับครับครับ เฮาก็มาเลาะเบิ่งเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดบ่เกิดเนาะอืม หามันเกิดนะมันมันเกิดเรื่อยดิ มันเอาสองมือสามมือเด้อเว้ย เห็นเฮ็ดกะจังทายเบิ่ง จ้าพอแล้วแต่ดอกหนึ่งดอกน้อยๆเฮ็ดน้ำหมาก
เฮ็ดเนี่ย จ้า
เออ
นี่ดอกหนึ่ง
เออ
แต่ว่ามันเปื่อยโอ้นี่เด็ดดอกหนึ่ง
เออ พี่เดี๋ยวโอ้ยหลายดอกของเปื่อยเบิดพุ่นอ่ะ โอ้ยเข่าเบิดมาบ่ทันนั่งเลย พุ่นอ่ะ นี่เดี๋ยวจักดอกอันเดียวค่ะ
อืม
เด้อหนึ่งสองสามสี่ สี่ดอก
มันเผาเบิด
ละโอนละอ่อนไปเบิดละ โอ้ยมูลการหย่ำได้เบิดบัดนี้เคลียร์แห้งใช่ มา โอ้ยป่านที่เฮาไปเก็บเนี่ยอืม
อืมตรงนี้มันเปื่อย
เชื่อยังไง
โดนฝนนี่ไงดอก
นี่ดอกนึง นี่ละดอกนึงดอกนมอยู่ตัวนี้นี่นี่
อันนี้ก็เปื่อยนะคะไม่ได้แต่ดอกนี้น่าจะได้
อืม นี่ดอกนึง
ถ่ายรูปก่อน
เห็นป่ะ
มันไม่ค่อยโฟกัสโอ้พี่นะ
นี่ขาว
นี่แหม่
เออดอกนั้นงามไม่กอตัวหันละ
อ้าว
นี่ดอกนึง
เดี๋ยว งามค่ะงามไหมคะ อืมดอก
ละอ่อนละอ่อน
สวยมาก
นี่ดอกนึง
ใส่ เก็บเลยแม่
เอ้ย บ่ะว่าสิบ่ได้เก็บก็ได้เก็บอยู่เด้อค่ะเด้อ
พี่นะเท่าเบิร์ดอันนี้ค่ะ
อืมมาจ้าโอ้ยดอกนี่ก็เคลียร์เละอีกแล้ว
โอ้ยมันยังเป็นอันดอกน้อยๆอยู่แต่ว่าหัน
อืม
เบิ่งแน่
นี่ละดอกนึง
ใช่ อืม อืม
เคลียร์แห้งโพด ได้อันปลายมีดเคลียร์หักเบิด โอ้ยหักอีกแล้ว
มันเป็นมูด้วยนี่เนาะ
เออ เอาแห้ง ขาวแห้งเคลียร์แห้งหักเอาบ่ได้เลย รอดบ่รอด เออ จะได้เผาบดต้องมาว่านนี่พอดี
อุ้ยหมดแดงตก
เห็ด ว่ายังนุ่มๆอยู่
เออมันก็ออกมา มันอ่อนอยู่ได้นี่
เราต้องเอาเห็ดแก่ๆนั่นไปทำเห็ด
เออ นี่
ทำยา
แล้วก็ออกยังนิ่มๆอยู่เลย
อืม
ของพระเจ้าอันเป็นพันสี่ร้อยปี
นี่นี่แล้ว
ดึงเอาผ้าอันนี้กันนะ
สวัสดี
ดอกนี่กันละโอนคักโคตร
เห็ดน้ำหมาก มีดอกเดียว
ว่ากันยังบ่ปานใดดอกว่ายังแข็งแข็งอยู่เป็น ว่ากัน
เห็ดเถาเบิดจ้าพี่น้องเอ้ย
เอาหัวไปไปต้มยำกันนะ
เห็ดทานเปื่อยเถาเบิด มาบ่ทัน
เนี่ยกำลังเกิดอีกอยู่เฮ็ดอันที่เฮ็ดนี่
โอ้ยจะไปเอา
กำลังเป็นจีเต็มนั่น
ทำมาเฮือนเลยจะเอา
เบาแล้ว ที่ให้เบิ่งซื่อๆ นี่นี่โมแบบที่เดียวเดียวบ่เป็น
มีดอกเดียวครับ นี่เห็ดทานนี่เบิ่งสากเห็ดทาน เบิ่งสากเห็ดทานพี่น้องนี่แหละสากเห็ด <laughs> มันเปื่อย มาว่าทันมันเผาถิ่มนั่นเบิดเปื่อยเบิด
จะได้เนาะ
อืม เห็ดขี้ไก่เดือนนะคะ
ยังบ่มีคน
แต่ว่าเราไม่เก็บ
เอาเอามีดมาข่อยที่มาหัวข้าไปไว้ถ้าต้มยำ
บ่กล้ากิน
เอา
นี่
เห็ดเทินนั่นนี่
ขึ้นนะมันกำลังเกิดขึ้นมา
เรามาช้าไป มันแก่หมดเลยโอ้เห็นน้ำหมากดอกนี่คืองามแท้เลย อ่า ตะอ้อ ดอกน้อยๆบางๆจ้ะ บ่ดอกใหญ่ดอกหนาดิ แต่ว่าหันดอกงามดีอยู่
เฮ็ดยังเฮ็ดทาน
เห็นน้ำหมากครับ อืมเบิ่ง เบิ่งเห็ดทานเถา โอ้ยตีน้อยๆอันเพิ่นกับอันเถาเพิ่นเปื่อยเนาะเพราะว่าฝนตก ฝนตกคักโหด อืมดอกอืม อืม เห็ดทาน โอ้ยพุ่นน่ะ วางก่อนเนาะ โอ้ยเสียดาย ปลาเห็ดทานนี่นี่ แต่ว่า บ่เอาบ่ได้จักดอก แต่เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ยังใส่ได้อยู่ เสียดายเด้ค่ะ เถาทิมเบิด ถ้าพอตอนยังบ่เถาคือสิคักเนาะ เต็มตะกร้าแล้วป่านนี้ เลาะมาอีกจะเข้ากันเนาะ โอ้ โอ้ยจะพออีกแล้วค่ะโอ้ยเปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้เนาะ
เขาเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้
มาเห็นอีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับ มีอีกบ่ เก็บ ให้สองดอก เปื่อยเบิด นี่ทานกระเทาทิมเบิดเนาะ
มันมีเงินคน
เอออย่าอยู่ตีนบ้านนึงเนาะปลานี่ อ่ะ
ค่ะพ่อ
โซเห็ด
เห็นแต่เฮ็ดเขา
นั่นเข้าไปเข้าเข้าใส่ได้เยอะสิใช่อยู่ดอกมันก็สิบ่ไปเรื่อยๆหรอก
อ่านเห็นบ่
สวยไหม
สวย ใช่เอา
เริ่มสิบ่ไปเป็นพยานให้เริ่มสิบ่ไปนั่นไปนี่ให้แล้วไปวัดจีเพียรน้ำกัน
นี่ครับ
มันเข้าไปเป็นพยานให้แต่ว่าเบิดครอบครัวเพิ่นทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าโอ้ย
ว้าว
ตาย
ฮะ
อีดอกหนึงก็ได้อยู่บ้างดอก
หน้าสายมันพอสองดอกขอย่างกายสองรอบสามรอบมองนี่หัน น้าสายพ่อสองดอกขอย่างกายสองรอบสามรอบมองนี่หันเออ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดทาน
ทาน
เออ มีก็เฮ็ดทานนี่แหละ ทายอยู่บ่
ท้ายรอบเขาชมกัน
ง่ายบ่ดีนะ
ไม่มันเผาเบิด เนี่ย
ได้เจ้าเด้
ได้สองดอกนะครับ เบิดมูได้สองดอก
จะรู้ผลงานสิ อยากจะสรุปผลงาน
ไปเบิ่งน้ำแม่
ออกไปฟ้านี่ออกไปฟ้านั่น
ยุงกระหลายด้วยค่ะ
โอ้งามอยู่
เออดอกสวยจังเลยนี่ดอกนึง
อืม
อีดูดูหน่อย
เท่าคัก
มันมันตาดีคนมันก็ตาก็ดี
อืม
งามงามดี
เออ มันเถาเบิดเห็นมัน
อืมโอ้เหลือหลงเดี๋ยว
มันเถาอ้อมมันเป็นดอกหนึ่งเออ สามดอกงามอยู่ค่ะ
อืม
อืมพอได้อยู่ ได้อยู่
เก็บเลยค่ะ ป้าดเบิดมูพวกเนี่ย
โคตรเนาะอ้อมก่อนี่นึงไง
อืม อืม
อ้อมก่อไม้นึงมันเน่าถึงเบิด
อืม พอได้อยู่อันนี้ยังบ่แข็งปานใดนอนกินมันนะเสียดาย
เปื่อย อืม
โอ้ยเดี๋ยวรถให้ข่อยมาหาเห็ดทานนี่
<laughs>
นี่เห็ดอะไร
ป้าเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอานะ ไปปิ้งกับแก้ว
มาหอดผีได้เพีย
เออไปเบิดเลยนะ บางมันออกแล้วล่ะให้เต็มบ้านน้ำมันนี่หันปิ้งตำแจ่ว ดอกงามอยู่แข็งอยู่
อืม เห็ดหาดบ่
อ่าปิ้งตำแจ่วแซ่บเด้อ
อืม
มันอึดนะเอาเบิดละ
อืม
เฮ็ดแล้วแล้วแซ่บคือเก่า
ดูบึ้งนะคะ <laughs> โอ้เหยียบน้ำเจ็บ
อืม เคยเห็นบ่พี่น้อง คนสมัยใหม่บ่ฮู้จักดอกฮู้จักแต่คนสมัยโบราณนี่
แมงมุมนั่นเองแหละ
เออนี่
แมงมุมยักษ์
อันตรายนะถ้าตอดนะ
อืม สวยไหมครับ สองดอก
ได้ สองดอกมันตื่มกันเห็นป่ะ ได้พ่อแจวแล้วเด้อจ้ะเด้อพ่อแจวแล้ว
<laughs> แต่ก็เบิดมองหาแล้วคือกัน
เออ
คนง่ายว่ะ
เออ ได้ซ้ำนี่ละจ้าเฮ็ดเฮาก็ได้เนี่ยไปปิ้งตำแจวแล้วค่ะเนาะมันบ่ได้หลาย
มันเบิดแล้ว
เออมันเบิดหมองหาทำนี่ <laughs> นอกจากขึ้นเขาแล้วจังสิมีอีก <laughs> แต่ว่าก็บ่กล้าขึ้นดอกเฮ็ดเผิง
ให้อีหยัง
เฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิงด่างแห่จ้ะเฮ็ดเผิงหวานนะเฮ็ดชนิดกินแซ่บแซ่บกรอบยำกรอบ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 
อืม
ไปเฮาก็ได้ไปเมื่อจ้า ปิดปิดบ้านได้ได้กับเมื่อจ้า จมลงเพียงอัน พี่กับมุมมองพี่
กันนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปทำไมอ่ะ เป็นคนกินกินได้
มันนะอู้สนมปลานี่
แล้วเอากระตาไปไง ถึงดอก มันเป็นหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างนี้คือ มันก็มีคนมาเก็บบุญนี่ ค่ะรถกับข้าว ว่าสิไปบ้านนั่นลูกสาวว่าโอ้ไปบ้านหมองไม้รถแม่ ได้บ้านในบ้านนั่นเลย ที่นำรีสอร์ทเขา
กำลังงาม
รอบนี้บ่มีคนมาเก็บมันละลายเนาะ
อืมละล่ะ
รอบนั้นได้มาคนเก็บหลาย ออกกำลังเหลือง
มันพันได้บานเนาะเขาผ่านไปเมื่อเช้ามันยังอันจุ่มนิดหน่อยยังเห็นมาเขากลับมาอีกรอบมันกำลังสิบาน
อืม เออ
คันบานนี่เต็มเลยนะเนี่ย
น่าจะเลย
สวยมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ <laughs> ดูสิ
ผักบ้านบ้านผักบ้านบ้าน อันนี้เขาเฮ็ดขนมก็ได้เด้เนี่ย อ่า เนี่ยซอยยังไง
เอาไปชุบแป้งทอดกรอบๆแล้วก็ราดด้วยน้ำไอ้จิ้ม หวานๆน่ะ อร่อยมากเราบอกเลย กินเป็นแบบเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย
เห็นดูจ้าตระช่อตระพวง มันพวงนี่
ฟองใหญ่
งามค่ะ พวงใหญ่มาก เดี๋ยว โอ้เก็บข้าวเดี๋ยว กองกันกองกันหานักกองกัน
ไปเก็บก่อนนะคะอยากเก็บ แล้วค่อยมาดูว่าเราได้เยอะแค่ไหน เต็มตาแล้วค่ะ มันหลายแห้งนะงามงามนะ ดงดอกสโน
ห่วงใหญ่ดีจ้ะ ผลงานของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เต็มกระตาหมอกก็ กินเข้าไปจ้า เฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ก็จะดีน้ำจริงๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะจ้า ไปบ๊ายบาย